ตอนนี้ผมอยู่ที่เมือง Bagan นะเป็นร้าน backpacker ร้านชื่อ โชวียาชูนะครับ restaurant ไม่มีอะไรมาก อาหารที่นี่เขาดูน่ากิน ไม่เป็นไรพอเราถ่ายตัวเองไม่ได้ถ่ายใคร คือที่ผมสั่งเนี่ย เนื้อเนี่ยมันน่ากินมาก เนี่ยครับ น่ากินมากเลย เนี่ยครับ พอดีวันนี้มีเหตุการณ์นิดหนึ่งก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ อร่อย
เขาถ่ายไหนนะใครจะเกะกะ
อร่อย อร่อย นี่กระเทียม
เหมือนลาบ
ลาบอ่ะ
อ้อยแบบ
อ้อยมันเดเล
อ้อย
มันจิ้มเพื่อ
มีน้ำจิ้มด้วย
อร่อยครับ
ครับอันนี้คืออาหาร ที่ Bagan
ตับครับ
อันนี้ผมไม่รู้ไม่ทราบว่าเป็นอะไร
มันหิวด้วยครับ
ลักษณะเหมือนลาบ เมียนมา
มาถ่ายให้
ครับ
โอ้ถ่ายให้ไม่ได้ฝั่งนู้นฝรั่งอยู่
ตับย่างนะครับ
แล้วให้อุ่น
น่ารับประทาน
มา
นะครับ ส่วนความอร่อยดูของ HotSia ครับ
ก็ครับด้วยความหิวเลย แต่เนื้อ นี่เสียดายว่า เย็นไปหน่อย
น้ำจิ้มมันเปรี้ยวๆ
ไม่ work พี่น้ำจิ้ม
ครับ
มันบูด
อยากดูความอร่อยมากอันนี้ติดตาม
ไม่บูดหรอกมันเป็นรสชาติดอง
ฮอตเสียเที่ยวสะใจนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ก็มีนี่เหรอ
นี่คือลาบพม่าครับ
แล้วพี่ขอ chopstick ขอบคุณครับพี่
โอเค
มันคือลาบพม่าจริงๆ
นะครับที่เป็นผมเอามือไปจับมันผิดมารยาทไปหน่อยต้องขอโทษครับ
อะไรครับเนี่ย
นี่ครับ
ผักอะไรอย่าง
อะไรคุณอู๋ไม่รู้จักอ่ะ
มันคืออะไรพี่
กระเจี๊ยบจ้า
อร่อยครับปิ้งย่างแบบนี้
ปะอะไรนะพี่
กระเจี๊ยบ
อยู่ที่
ปอ
Bagan ครับ
รู้จักปอไหม
นี่อะไร
รู้จักปอป่ะ
จบเลยทีเดียวมันเป๊ะพี่มันเป๊ะ
โอเค
เป๊ะ
มุมกล้อง
มุมมันเป๊ะตั้งมา4 ปีแล้ว
หมุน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 
เอาไงจะไปไหนจะไปมิถิลาหรือเปล่าหรือไม่ไป
เรากิน ไปพี่ไป
แล้ว 8,500 เนี่ยก็ไปซื้อเลย
8,500คือเลย
ไปเช้า 7:30 ยังไม่สว่าง
หรือจะไปบ่าย 7 โมง
มีที่เดียวไม่ 7:30 ก็ตอนเย็นเป็นรถที่ไป ที่
แบบเมื่อกี้เลย
รถเดียวกันแต่มันไอ้คันนั้นน่ะ คนนั้นน่ะไม่ยอมลดให้เราเพราะว่า จะขายแท็กซี่ ก็คือคิดแสนคิดหมื่นกว่า เพราะว่าต้องการให้เราไปแท็กซี่ของเขา มันได้กำไรดีกว่า
อืม
แต่ถ้าเกิดเรา ไปเนี่ย 8,500 เนี่ยก็ตกลง 240 เนี่ยก็แค่ครึ่งทาง แล้วก็ไปพักเอา
เราจะบินจอมาแล้วโอ้โห
นี่ของส่วนรวมนั่นเนี่ยของตัว
อืม
อันนี้มันเป็นสูตรเขาหรือพี่สั่งเองเนี่ย
ของเขา แค่รวมกันไหมผมจะขอจาน
แต่ผมจะให้พี่อย่างนี้นะอ่ะ อันนี้ให้เบียร์เลย
เนี่ย เวลาที่มาเที่ยวกันครับก็จะมีการคำนวณกันครับว่าจะ ไม่สั่งเบียร์ตอนหมดเลย
แล้วคุณไหนกินข้าวกินข้าวไปไงเนาะอุ่นเนาะ
เอาไอเดีย อ่ะโหวตระหว่างไปอินเดียเลยไปเช้าถึงเย็นออกจากนี่7 โมงนะ ไปถึงนู่น6 โมงเย็น มืด
เป็นผมนะ
ไปเลยมั้ง
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือพักมิถิลาอ่ะผม
เป็นผมหนึ่ง ค่าอินเลยไม่แพงมาก
โหวต
และเราทุกคนพร้อมที่จะจ่ายด้วยความสบายและได้คลิปเยอะๆแท็กซี่ไปแต่ให้แวะ
แท็กซี่ไป
มิถิลาด้วย สัก2 ชั่วโมง
มันแวะอยู่แล้วไม่ใช่เหรอพี่
ได้
ไม่แล้ว
ขอให้เราแวะให้เราเที่ยวพาเที่ยวในเมืองสักชั่วโมง2 ชั่วโมง
หน่อย กินข้าว
ก็โอเค
แล้วก็
โอเค
ไปถึงนู่นมันก็ยังโอเคนะ
ฟังความเห็นหมด
ก็คือผมอยากให้อยู่อินเลนนานเพราะอินเลนเนี่ย
อีได้มีอะไรบ้าง
มันเป็นแม่น้ำ อ่ะมัน
Fried rice
อ๋อแม่น้ำอินเลใช่ไหม
ใช่มันมีตลาดใหญ่มาก
ขมิ้นจอ
มันไม่รู้เดี๋ยวมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มัน
เอาเลยพี่เอาเลย
โอเคโอเค
แปลกอ่ะอยากให้อยู่นานๆอยู่สัก3 ถึง 4 วันด้วยซ้ำไปในใจผมนะ
จริงอ่ะ จริงอ่ะ
จริง
โอเค
เพราะอินเลเนี่ย มันความแตกต่างของแต่ละไอ้นั่นมันเยอะ
นี่หนึ่งเสียง โอ้ว่าไงคุณสั่งเบียร์ผมอยากกิน
เอาผมสั่งให้
สั่งเลย
ผมสั่งน่าเกลียดมันมีกล้องเลย
อืม ยกมือยกนี่ก็ได้พ่อนี่
นั่งลงอู
มาแล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่ต้องทำเรื่องใหญ่พักนั่งแท็กซี่ เดี๋ยวถึงมืออูแล้ว จบเลยนะ นี่อูลงมือเลยนะ
เออรุนแรงเลยนะ
มา
เดี๋ยวได้ ความบาดทางประเทศเลยนะเราจริงนะเว้ย
เดี๋ยวโดนนะ
มันสั่งความบาดได้เลยเนี่ย ความบาด Bagan ก็ได้แล้วแม่มันมาก
กล้องอยู่นะ
อุ้ย ผมพูดเล่นไม่มีจริง ลืม
เอาคุณอู ย้ายมาแล้วเหรอ
ตอนนี้อันหนึ่งอูไป เนื้อเส้นๆเหรอมาอีกจานไป
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวผมสั่งข้าวให้เลย อันนี้ยังอยู่
ก็อ่ะ เอาอูจะไปไหนพวกนี้ มีความคิดเห็นยังไงประชุมกันคือเป็นคลิปนี้คือประชุม
มีกี่ choice พี่มีกี่ choice
ช้อยแรกยังไงเอาบอกกัน
ตอนแรกไปอินเลเลย
หนึ่ง คือ
ให้เลือกสองช้อย
หนึ่งนอนที่อินเลเลย สองนอนที่มิถิลาการที่ไปอินเลเลยก็มีสองแบบก็คือไปรถบัสกับไปแท็กซี่
อืม
นอนมิถิลาก็มีสองแบบไปรถบัสแท็กซี่ไปที่มิถิลาเนี่ยไปรถบัส885คือ240ไปแท็กซี่ก็ตกอยู่ที่
คนละ
3,000
750
3,000ก็
720
สี่แปด
ผมคนละประมาณ 750
700 กว่าบาท แต่ไปที่อินเลเลยเนี่ยไอ้ที่นู่นเนี่ยที่เราพักเนี่ยมันคิดอยู่ที่คนละ40เหรียญกว่า
อืม อ่า
40เหรียญก็
มันคือ180
180แหละ44 16
แต่ผมว่าถ้าคันอื่นหรือว่าเป็นแท็กซี่แจมอะ
อาจจะถูกกว่านี้
ถูกกว่านี้
ทีนี้ ก็ถ้าไปกับโรงแรมมันก็ confirm เดียวว่ามันดูแลนักท่องเที่ยวมาหลายเที่ยวแล้ว
อืมอืม
เราจะบริอะไรมันก็ง่ายผมก็ชอบใช้ของบริการของโรงแรมนะ
อืม
มันไม่ก็มีปัญหาอะไรกันเถอะ
แต่โรงแรมนี้เป็นไง
เราที่เป็นเด็กก็แนะนำมา
อืม
พักที่นี่ไอ้ตัวเนี่ยตั้งแต่ทีแรกเลยผมจะพักที่นี่เลยตั้งแต่ต้น
อืม
พอไป เวลาที่เราไป bookmark แล้วมันไม่มีใช่ไหมไป book ที่อื่นแล้วผมคิดว่าตรงนั้นเป็นตัวเมืองผมก็เลยลง
อืม
ก็เลยเจอตรงนั้นก็เลยอยู่ตรงนั้นเลยไงแต่ทีนี้เป็นที่เขา recommend ให้พักเขา recommend ให้พักแล้วก็เดินเที่ยวโซนนี้ เข้าใจป่ะไม่ได้ฟัง
บัง
จบแล้ว
สรุป
ไม่ที่ลงตรงนั้นอ่ะมันมี
โหวต
ที่มีอะไรอินวา ที่ฝรั่งชอบพักที่หรูๆมันคือตรงนั้นนั่นก็คือฝรั่งชอบพัก อันนั้นด้วย ก็คือ 30
ถ้าราคามันโดดจากกันไม่มากไม่ใช่เหรอพี่
กัน30เท่ากัน35
แต่ระยะทางต่างกันแค่นั้นเอง
นิดเดียว
ครึ่งทาง
เออหมายถึงว่าอะไรมิถิลาใช่ไหม
มิจลากับอินเล
ก็ครึ่งทางอ่ะมิถิลาครึ่งทาง
ครึ่งทางไม่ถึงครึ่งทาง
ราคาล่ะ
พิจารณานี่คือถึงก่อนเลยว่ะ
ถ้าทางก็ขึ้น คนละครึ่งอยู่แล้ว
ถึงก่อนใช่ไหมครับ
ครึ่งครึ่งเลยเหรอ
มิถิลาถึงก่อน
ไม่ราคา
ก็สมมุติว่าอินเล400โลแล้วกันเนาะไอ้มิถิลาประมาณ
อืม
เปิดแบบนี้ดูดิ
200โดยประมาณ ไม่ด้วย
โอเค โอเค
ไม่
One more? Oh yeah.
ไอ้คำ chili chili
Chilies? Yes, chilies.
chili I want chili cut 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 chili คือนี่เราอยู่นี่อู
เนี่ยแบบ
อู
So?
นี่มิถิลา แล้วอินเลอยู่นี่อินเลมีที่เที่ยวเยอะ
ถามไม่ได้ว่าเนื้ออะไรเนี่ยอันนี้เนื้ออะไร
มีทั้งกะลอมีทั้งรัฐฉานที่เราจะไป
เออ
เยอะเลยใช่แต่คราวเนี้ยพี่คิดว่าเราน่าจะพักก่อนคืนนึง
เที่ยวด้วย อันเนี้ยที่ผมคิดเนี่ยมีเหตุผลเดียวเท่านั้นแหละคือผมไม่ชอบนั่งรถนานๆกลางคืน
อืม
แต่นี่มันก็กลางวันแต่ว่าต้องตื่นแต่เช้ามืด
อืม
ก็เลยคิดว่าจะยังไง
อืม
แล้วแต่ส่วนใหญ่เลยโหวตเนี่ยเอาอย่างนั้นเลย
คือหนึ่งที่อยาก ไปรถยนต์เพราะหนึ่งสบาย อยากอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้สวยเว้ย
อยากไปแท็กซี่บางขนาดแท็กซี่ก็คือ
เออเฮ้ยสวยเฮ้ยลงถ่ายเห็นเกวียนอยากกระโดดขึ้นกระโดดเห็นเขาไถนาก็ไปไถนาเขา
อืม
อืม
ใช่ไหมถ้าไปรถทัวร์ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เลยคือหนึ่ง
อืม
เข้าใจนะ
เขารถทัวร์นี่หมายถึงว่า
มาเรามา
เรานั่งเป็นกีฬาเลยแล้วก็ไปพักที่นู่นคืนหนึ่ง
นั่ง ใช่
เป็นแบบเดิมเลยคือเอารถไปส่งที่ขนส่ง
คือมันก็ไม่ได้เที่ยวไง ก็เหมือน
อืม
แล้วก็นั่งรวมกับชาวบ้านเข้าไป
ที่ไปวันนี้ขนาดเราไปแค่
แล้วกีฬามันไกลไหม
ครึ่ง
200ประมาณ200โล
ครึ่งทาง
ครึ่งทางไงจอด
ประมาณ5 กิโล
ถ้าไปแท็กซี่นี่คือจะไปเลเลยแล้วไปจอดกีฬาไง
ไม่แท็กซี่ก็ไปที่มิถิลาอย่างเดียวก็ได้
อืม
คือจุดคนละ750แต่ว่าถ้าไม่ถึงอินเลเลยเนี่ยน่าจะตกคนละพันกว่าก็คือเต็มที่ก็ประมาณ1,200 1,300เนาะ
1,200ไม่เกิน1,200
ประมาณคนละ 1,200
ประมาณ 2มันไม่ต่อ
แล้วความคิดเป็นไงเอาสองความคิดพอ อย่าเลือกมากอย่าเลือกมากเอาสองความคิดอ่ะความคิดหนึ่งความคิดสอง
คือผมอยากให้ออกจากเมืองนี้ก่อน
ถ้าไม่ใช่เขาอยากจะไปเที่ยว สบายสบายหน่อยไม่ต้องเหนื่อยเราก็ไม่ได้ยากจนข้นแค้น
อืม
เอออะไรขนาดนั้น
อืมอืมอืม
ขนาดนั้นแล้วก็แวะถ่ายรูปไปเรื่อยๆส่วนตัวผมเนี่ย budget ก็จำกัดอยู่
อืมก็จำกัด
ก็มันยังอยู่24 วันก็เลยคิดว่าจะไปรถประจำทาง
คือไปทาง200ก็คือมันแพงกว่าเดิม500 บาท
ก็เราพูดถึงนะ
อ๋อ
สไตล์MrHotsia
เออขอเสร็จดีกว่า
ไม่ มีหลายแต่หลาย
We are
คน
อ่ะผมเอาเสร็จดีกว่า
discussing about tomorrow
อืม
เพราะว่าตอนเช้าเสียไปแล้ว 450
from Bagan to Inle
อ๋อ
from Bagan to
รีบ ไป
<laughs> รีบไป
Mithila.
ได้ประหยัดหน่อย
เท่าไหร่นะพี่กี่เหรียญนะกี่เลกี่เหรียญ
เมื่อ อินเดียน่าประมาณ180
180เหรียญแท็กซี่เลย
180เหรียญ
คือแท็กซี่
180
คนละ 3,000เหรอคนละ6,000เหรอ
นะ คนละ
อืม
คนละ40 เหรียญ
1,200 1,300 คนละ 1,300
คนละ 40 ประมาณเออก็ประมาณ45เหรียญโดยประมาณ
คนละเท่าไหร่พี่พัน
อืมเออนั่นแหละนั่นแหละ
1,300
ถ้ามีกีฬาล่ะ
มิถิลาเนี่ยแท็กซี่เนี่ย
เพราะมันละระยะทางแค่200โลเนี่ย
ยังไม่รู้ยังไม่ได้ติดต่อ
ประมาณ100เหรียญ
คือนึกว่า 100เหรียญ
100เหรียญ 100 เหรียญ
100 เหรียญ
ก็อยู่ที่ประมาณ3,300อ่ะเราแชร์แล้วก็ตกประมาณมันก็สามคนละ750 บาท
700 บาทมิถิลา
800 700 800
อืม
แต่
ถามว่ามันไกลไหมมันก็ไม่ไกลหรอกในระยะ
ไม่
ไปได้หมดนะ
ทางแค่ 200โล
มิถิลาไม่ใช่เมืองท่องเที่ยว
อืม
แค่นั้นเองผมก็ไม่พิศวาสเลยนะ
อืม
คือผมต้องการให้
แล้วระหว่างทาง
ไม่มีอะไร
ก็ไม่รู้
ในเรานั่งแล้วหลับเลยหลับไปเลย200 โลแล้วตื่นแล้ว
ตื่น7 โมงเช้าพรุ่งนี้ต้องตื่นเร็ว
อ๋อตั้งแต่
เมื่อกี้ เมื่อกี้เราไป50 โลจริง
50 โลใช่ไหม
ๆไปกลับ100 โลไง
ประมาณ 3 ชั่วโมง
ถ้าไปถึงนู่นมีปัญหาเราไปถึงนู่น
4 ชั่วโมง
มันประหยัดไปเยอะนะพูดถึงเอาเงินไปทำอย่างอื่น
เท่า กับว่าเราไปถึงนู่นแล้วก็กลับมาแล้วก็กลับมาแล้วก็กลับมาถึงมิถุระ
แต่ก็เห็นใจสองคนนี่ ยิงยาวอยู่
อ๋ออันนั้น
ไอเราเป็นหาเรา
เอาไม่พี่เอา
อันนั้น
ไม่พี่เอาไม่ต้องเผื่อพี่ไม่ต้องคิดเผื่อคนอื่น
ไม่พวกผมสบายอยู่แล้วไม่ต้องห่วงผม
อ่า
เอาความคิดของพี่เลยคนเดียวเนี่ย
แต่ผมคิดว่านะไปอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
เพราะว่าระยะทางไม่มีอะไรที่มองแล้วทางนี้บอกแล้วไม่มีอะไรนะจะแวะจอดไหน
ไปรถ ไม่ตอนนี้คือต่างคนก็ต่างห่วงผมก็ห่วงเฮียไงเดี๋ยวเ
อืม
อืมไม่ต้องไม่ต้อง
ฮ้ยพาเฮียมาเที่ยวแล้วแม่งโคตร
คุณ
โอ้
ลำบากเลยไป
เอาความคิดตัวเองเลย
ผมลำบากมานานแล้วไม่ต้อง
อ๋อ
เอาพี่เอาไงใครๆแบบนี้พี่เอาไง
เอาแบบนี้
ก็ตาม MrHotsia
โอ้
โอ้จะกล้าขวางเหรอถ้างั้นนะ
ไม่เกี่ยวนะผมอาจจะหักมุม
มัน 3-1 ก็ได้
ไม่เกี่ยว ผมอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ผมกำลังดูเหตุผลแต่ละคนไง
อ้าวจะไปรู้ไหม
ถ้า
กูว่านอนมิจิลาดีกว่ามันได้เที่ยวอีกเมืองหนึ่ง
ก็ใช่ไง
ไม่ใช่แบบ
แล้วไม่ต้องนั่งรถนาน
จับมือไหมเนี่ยเปิดกล้องอายดิ
อันนั้นถูกกว่า
จับมือก่อน
เดี๋ยวมัน
สาม
เฮ้ย
เดี๋ยว
เหตุผลแล้วนะ
กูเขิน
มันเกิด
กูเขิน
เนี่ยสามอย่างแล้วนะ
อ่ะสองครึ่งครึ่งขาย
ยังไม่ครึ่งเลยผมก็เต็มใจอยู่
เอาโอเค
ฟังก่อน
เมืองที่มันไม่มีอะไรอาจจะมีอะไรก็ได้
ผมเปลี่ยนใจละ พวกคุณจะไปไปอะไรผมกลับมาดาเล ผมจะเที่ยวมาอยู่แต่ในมันดาเลแต่จะบินไปย่างกุ้งมิ้นกลับมาดาเล
พอใจละพอใจละ
ก็เป็นไปได้หรือจะไปไม่ได้หรอก
รวยอ่ะ
คือ ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ไม่ใช่หรอก
ตอน นี้ไอ้คน คอมเมนต์กำลังจะคอมเมนต์ด่าผมแหละ
นี่ผมลืมไปเลยว่าอัดอยู่ ที่ผมตัดสินใจไม่ได้ง่ายเพราะอะไรมันไม่มีเน็ตให้ดูข้อมูลว่ามิถิลาเนี่ยมันมีคนเขาพักกันไหม
อ่า ใน ใน Ready Planet ก็ไม่มีข้อมูล
ผมไม่ได้ดูละเอียดเนี่ยไม่ได้ดูเขาอะ
มีก็มีไม่เยอะ
มาพี่เดี๋ยวผมดูให้
ดูที่ไม่ใช่
รถที่แพนเน็ต
คือมันเพิ่มมาก็ ไม่เท่าไหร่หรอก ถ้าเกิดจะไปจริงๆแบบยิงยาวเลยก็ได้ถ้าเกิดที่เมืองนี้ไม่มีอะไรเพราะว่าไปแท็กซี่ใช้เวลา8
ก็ได้
ชั่วโมง ถ้าเกิดเราเต็มที่8 ชั่วโมงก็ไปเช้านิดนึงเที่ยวไปเรื่อยๆทั้งวันอะไรเงี้ยทีก็
แต่ชั่วโมงรถม้า ชั่วโมงละ ชั่วโมงละหมื่นใช่ไหม10 ดอลลาร์โอ้8,000รถบัสถูกกว่า
เมืองไหนพี่ดูให้หน่อย
มาเอ็มมิถิลา
รู้อยู่มัน M อยู่เนี่ยแต่ว่ามันมีหลายอันมันมีมิจีนา
เออพูดจริงๆอ่ะ เอายังไงดี
ไหนมิอยู่ไหนเอ็ม
นั่งรถบัสนั่นแหละ
มิถิลา
ยิงยาวหรือยิงยาวไปเลย
นี่มิถิลา 384
พัก
พักนะ
ดีกว่า
มันนี่มันมาลาเรีย
ไหน
คือหนึ่งถ้าไปรถยนต์ไปยาว
เออว่ะ
ทำที่พักโอเคนะ
แต่ถ้าไปรถบัสอ่ะพัก
ถ้ายิงยาวยิงยาวดีอย่างว่าเรา
นี่เนี่ยมันมีหลายอันเลยพี่
ไปเลยทีเดียวเลยแล้วไปหาที่เที่ยวที่ดีๆไปเลยใช้เวลาตรงนั้นเอา ระหว่างทางก็ไม่มีอะไรอ่ะ
นี่มันมีมิ
มิถิลาเนี่ยมิถิลาเนี่ย
คิติลา ไม่คิตา
มองแง่หนึ่งนะ
นี่มิถิลาเนี่ย 14
แต่ไม่ยีรานนะมีอะไรก็น่าเที่ยวอยู่ เราใช้เวลาได้เที่ยวหลายที่ไง
ก็ประมาณนี้
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าราคาจริงๆอาจจะต่อได้ถึง
เพราะมันมี
แพงกัน
มันจริงนะมันน่าจะ3,000ด้วยซ้ำไปหรือเปล่า
อะไร
สรุปแล้วยัง
ถึงอินเลใช่ไหม
ติดทะเลด้วยเมืองนี้ติด
ไม่ตีดเวอร์
เอ้า attractive lakeside นะพี่
lakeside ก็คือ lake ดิทะเลสาบ
ย่างกุ้งกับมันดาเลมันอันเดียวกันปะนี่
อะไรวะ
ช่วยเดียวกันบอก
Lakeside Town ถูก across road between ก็คือจากบ้านกุ้งมันทะเลจะผ่านครึ่งทางตรงนี้เป็นทะเลสาบไม่ใช่ทะเลสาบครับ
อันนี้ไม่อร่อย
เส้นเก่าใช่ไหม
เป็นถูกแล้วที่เราเคยไปแหละ แต่เราผมไม่ได้ดูเฉยๆตอนนั้น เป็นทะเลสาบหู มันอยู่ระหว่างทางไฮเวย์จากข้างกุ้งมันทะเลประมาณนั้น ข้าวถังขยะ
ไอเนี่ยอร่อยดี
อะไร
เบียร์
ข้าวผัด
อ๋อข้าวผัดอันนี้ก็อร่อยมันรสชาติกลางๆ
มันบ้านเรา
เอาไงเดี๋ยวอ่านก่อนให้อู๋สรุปให้ฟังบ้างเป็นยังไง
อืม
พอดีทิชชู่มันอยู่ในกล่องแล้วกล้องมันทับอยู่ผมก็เลยให้มือเช็ดไม่ว่ากันนะ
อ๋อมันที่ทางของ Air Force Base outside town It's not terrible ไม่มีปัญหาอะไร
อืม นะพูดดีๆนะ
But about right around the lake can be fun มันเนี่ยมันปั่นอันนี้ได้ด้วยปั่นจักรยานรอบเลยนะ
เป็นไง เดี๋ยวเราได้ข้อสรุป ที่สุดนะ ผมดีใจที่ว่า เวลาตัดสินใจเอายังไงแล้วท่านก็ happy กับตรงนั้นนะท่านไม่มีการเอาความคิดส่วนตัวมาเป็นเครื่องกั้นนะ
And you can peek at the old British officer
ท่านนี่เก่งมากเลยนะ
ใคร
ท่านชันใจ
โอ้มี House Office of องซานซูจีด้วย
นั่นแหละแบบเดิมเลยช่วงนี้กำลัง
ที่ไหนที่ไหน
อีกแล้วอีก
เอ
สึนามิเลย
แล้วเรื่องการเมืองอีกแล้วโอ้ย
อเอาอีกแล้วเหรอ Legend Goes that King
ไม่ว่าอยู่เมืองไหนห้ามพูดเรื่องการเมืองตอนนี้ รู้ป่ะ มันไม่ดีเดี๋ยวเราจะทะเลาะกันเอง
ไม่ดีเป็นเออพูด
คุณจะรู้เลยคุณอาจจะผมจะอาจจะเป็นรัฐบาลที่นี่ก็ได้ใครจะรู้
ไม่พูด อืม
<laughs>
World War II เนี่ยเมืองไอเมืองเนี่ย
เผื่อเพื่อผักอีกอันไหมอร่อยดีผัก
คือพูดถึง
สั่งลาบไปแล้ว
ห้ามถามเรื่องการเมืองชาวบ้าน
ก็เอาอีกดิ
ผักอีกอัน
เดี๋ยวมาเอาอันนั้นมาส่งเราก็สั่งนี้ต่อผมพูดอาจจะพูดหยาบๆนะเรามาเที่ยวกันสนุกสนุก นี่มันยิ่งกว่าเข้าค่ายพักแรมอีกนะ
แต่ผมอะ
เพราะเราเล่ร่อนด้วยกัน
ตอนเนี้ยผมของผมนะไอตัวผมเองนะ
อืม
60%เนี่ยผมคิดว่านั่งแท็กซี่ไปที่อินเล
มาศิลาเอ้า
อินเลเลยแต่ผมไม่แต่ผมขอดูข้อมูลอูก่อน
ไม่ก็ที่บอกไงถ้าเกิดมันแวะมิถิลาได้
ผมเป็น ผมใช้ sense ผมเองนะด้วย sense ผมเองเนี่ย
อืม
ผมรู้สึกว่าเมืองนี้มันจะเป็นเมืองที่มัน
เล็ก
สร้างขึ้นมาเพื่อให้รถผ่านนะเหมือนกับต่อรถจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายแล้วมัน
อืม
อืม
ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอ้นี่มันมอ
อ่า นั่น
ว้าวโอเค
คือกำลังด้วย sense ผมอ่ะมันคิดอย่างนั้น
อ่า
ผมชอบมี sense เรื่องท่องเที่ยวคิดว่ามันไปถึงเนี่ยมันจะมีโรงแรมสำหรับคนที่ตกรถตกลาแล้วอยู่ตรงนั้นแล้วไปถึงมันก็จะไม่มีอะไรมันก็จะ
อืม
เหงา
เหงาเหงาอะไรก็กำลังคิดว่าจะยิงยาวเหมือนกันแต่ว่าหนึ่ง
ยิงยาวได้สบาย
ราคามันควรจะถูกกว่านี้หน่อย
ใช่
ก็ต้องคุย
ยิงได้
อย่างตอนเนี้ยที่นี่ให้ ที่นู่นให้1,800
ตรงนี้ให้เป็นหก
40ถ้าเกิดต่อได้ถึงคนละ
ถ้ายิงยาว
ถ้าพี่ลองคิดดูถ้าเกิดมีรถตู้ล่ะ รถตู้ยังไงก็นั่งสบายกว่ารถบัส
เออโอเครถตู้เมื่อกี้เราจะถามอยู่มี
โอเคมันมีอยู่แล้วเพราะมันเป็นเมืองใหญ่อะอิเลนี่ยังไงต้องมีรถ
มันมีรถตู้ยิงยาวก็โอเคเหมือนจะไปถึง
อืม
เหมือนก็ไปถึงมันผม
ใช่
ก็โอเค
นึกภาพประมาณแบบ พัทยาภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออมันยังไงมันต้องมีรถที่มันใหญ่อยู่แล้วเพราะมันเป็นเมืองใหญ่ ก็เหมือนรถกับ
นั่นเดี๋ยวลองดูรถตู้ก่อน
มาดาเลย์อะเพราะอิเลใครๆก็ไป
อืม ยิง ถูกแล้วยิงยาวนะ ยิงยาว
ถ้า
ยิงยาวยิงยาว
ผมด้วยนะ
ยิงยาวได
ก็ได้
้
ยิงยาวผมด้วยนะ
ตอนนี้
ผมด้วยสุดเลย
เหลือสอง choice choice ยิงยาวแต่ว่าเหลือนั่งรถ
อะไรไป
ตู้รถบัสหรือแท็กซี่เนี่ย scope แล้ว
คือถ้านั่งรถบัสก็คือต้องครึ่งทางถ้านั่งรถยนต์กับรถตู้ยิงยาวสองแค่นั้นแหละ
ถ้าเหมาไปพี่
ยิงยาว
อืม
แท็กซี่ไปยิงยาวเลย
ใช่ไหม ถ้าแท็กซี่มันก็จะแพง
ตอนนี้ก็เหลือรถแท็กซี่กับรถตู้
เพราะว่าแท็กซี่มีโอกาสที่จะแวะจอดได้
ถูกต้องไงถ้าเราไปแท็กซี่เนี่ยก็คือมันได้ถ่ายนู่นถ่ายนี่คุณเห็นอะไรก็ได้ถ่ายอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดังๆ
ใช่อะ
ถ้าแท็กซี่คนละ
ที่คนอื่นไม่
อยากเข้า
พันนะแล้วเก็บคลิปไปเรื่อยๆทั้งทางนะโอเคนะแท็กซี่คนละพันเลยเออ
เคยได้เที่ยว ใช่ ก็ต้องคุยกับเขาว่าเอ้ยแล้วเราไปแท็กซี่เนี่ยเราขอแวะถ่ายนู่นถ่ายนี่ตรงนั้นตรงนี้ดีกว่าไหมมันก็ได้ดีกว่านะ
ต้องคุย
ใช่ใช่
อร่อยว่ะ
แต่มันก็จะมีพวกขอทานวิ่งขอเราก็ผมไม่น่ากลัวมั้งแค่
ไม่แท็กซี่จัดการได้
ให้ตังค์ก็ให้ตังค์ก็จบ
ให้แท็กซี่พานักท่องเที่ยวไปเขาต้องผ่านประจำถ้าเกิดใช้ไปประจำไม่โนเนมไม่เคยผ่าน
อืมใช่
อืม
เขาคงบอกเรา
เป็นยำเนื้อคล้ายๆกับน้ำมันมะกอกอะไรสักอย่างครับอร่อย
อ๋อ
ผมว่าไม่รู้ใจมัน เนื้อมันแล้วก็มันอร่อยดีมากใส่ หอม แก้เลี่ยน
แต่มันอร่อยจริง
อร่อยจริงๆครับ
จริงๆอาจจะเป็นน้ำมันมะกอกที่ว่านั่นแหละ
แล้วคลุก ถ้าคลุกข้าวหอมมะลิยโสธรเลยยิ่งสุดยอด
ทำไมต้องมาเรียนยโสพี่
ไม่อ่านมาเที่ยวไปเที่ยวกันนะ
ได้
เนี่ยรถไปไหนเนี่ย
ไปมันจะไปสถานี เพราะไม่มีคนอยู่
ชัวร์
ถูกต้อง
รถโคราช อ๋อ โคราช
ตกลงว่าเดี๋ยวหาข้อมูลเพิ่มนะ
ครับ
รถตู้หรือแท็กซี่แล้วก็
เรามีเวลาอีกตั้ง 2วัน
แต่สรุปยังไงก็ยิงยาวเหรอพี่
ไม่แล้วแต่ครับแล้วแต่
ค่ารถตู้ดีนะในเอนนอนได้
หนึ่งมันอยู่ที่ราคาสองมันอยู่ความเหมาะสมสามมันอยู่ที่สภาพรถ
ถ้าไม่มีที่ไปหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะไปหรือจะเต็ม นอนอีกคืน
หรืออาจจะมีตังคนละ
สบาย
น้อยไม่
9,600 ขึ้นบอลลูนก็ได้นะ
สบาย สบายสบายไง
แล้ว บ้าน อยู่
หรือมีเงินคนละ 9,600ขึ้นบอลลูน
Bagan เดียว
เอาที่บอกตรงนะ
บอลลูน 9,600เหรอ
9,600
ไม่ถ้าเกิดใครใช้ออกนี่
ผมอ่านผิดผมนึกว่า9,600นี่แม่งหาร10
พันละ ไม่ถ้าเกิดคุณออกให้ผมครึ่งหนึ่งนะคุณออกให้ผมครึ่งหนึ่งผมจะขึ้นเลยบอลลู
แพงเนาะ ไปไหน
น ออกให้ผม5,000ผมจะขึ้นเลยเนี่ย
กินละตกแตกตกแตกตกแตก
ไม่ต้องคิดเลยไม่ให้
ผมออกให้
ไอ้แม่
ผมออกให้พี่ก็ได้5,000
ถ้าอะไรถ้ามันจาน
เออนู่นๆเขาออกให้แต่ว่าต้องใส่เสื้อฮักเซียต้องแชร์
ชาร์จ
โอ้ย
อ่า
โถ่เอ้ยเราก็นึกว่าจะ ดีขึ้นนะเดี๋ยวตกตาย
อร่อยครับจริงไม่ตกตายเป็นข้ออ้างจริงไม่มีตังค์ไงครับจน
คนมาด่วนเลยนะก็สมาชิก
อร่อยครับ อร่อยครับ
โทษนะครับ
ก็ไม่โกหกแล้วมันยังไงอะ ตักให้มันติดหอมใหญ่ด้วยนะครับแหมอะไรที่
พี่มันเป็นเนื้อประมาณเนื้อแดดเดียวป่ะ
นี่เนื้อเดียวเขามีนั้นเลย
เนื้อสดๆเลยสดๆแดดเดียว
ไอ้นกขี้ถ่ายป่ะวะ
มีอยู่
เมื่อกี้เดียวอยู่ไหม
มีนกเหรอ
กินนก
อร่อยมากครับ
อร่อยขี้นก
จริงอร่อยจริง ว่าจะไม่กินเบียร์ก็นะ โอกาสดีเอาหน่อย
อ้วนนะพี่นะ
ไม่ แต่ของพี่หมดไม่
ผมอัดคลิปอยู่นะครับ
มองเห็นไม่เห็นผม
เดี๋ยวผมสรุปนิดนึงครับก็สรุปว่า มีแนวโน้มจะไปแท็กซี่เนี่ยเยอะ ขอให้ราคามัน ไม่เกิน1,000ต่อคนก็คิดว่าทุกคนน่าจะไป หรือ ถ้าเกิดมีรถตู้นั่งนานหน่อยแวะกินข้าวหน่อยอะไรหน่อยออกเช้าหน่อยก็ช่างมันเถอะรถตู้ก็ยังดีกว่า ขอให้เป็นรถ private สำหรับนักท่องเที่ยวเท่านั้นเนี่ยมันก็สบายหน่อย
อืม
แต่ถ้าเกิดไปนั่งเป็นแบบรถชาวบ้านไปเนี่ย
พับบิก
บางครั้งมันหลายอย่างพอจะถึง มันไม่รู้ดิ ก็ดีนะแต่ว่าเราก็นั่งงั้นบ่อยๆมันก็รู้สึก บางครั้งมันก็เมื่อยมั่งอะไรมั่งมันแคบขนาดนี้นะผมนั่งเนี่ย
เมื่อย
อืม เบียร์เต็มเลยอ่ะ
ผมแทบจะยืนเลย แล้วก็แค่นั้นเองครับเดี๋ยวยังไง ติดตามดูว่าผมจะไปด้วยวิธีไหนครับคงขอจบคลิปแนะนำการสนทนาเรื่องการเดินทางจาก Bagan นะครับไปที่อินเลไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็
ให้ชิมให้ชิมจริง
ต้องขอชิมอีกทีนึงครับเพราะว่าชันชัยบอกให้ชิมอีกทีนึงแต่ว่าการชิมครั้งนี้เนี่ยผมคงจะ
ๆอร่อยจริงๆ
กินข้าวด้วยเพราะจะได้มันสะใจนิดนึงไอ้นี่มัน
เอาคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
ต้องกินกับข้าวไปก่อนนะครับ
ให้แฟนคลับดูคำใหญ่ๆเลยนะ
แล้วก็ให้ข้าวรออยู่ในปาก
เค็มมากๆ
อร่อย แล้วเคี้ยวพร้อมๆกันสวรรค์ครับ เหมือนเราได้ เดินไปบนปุยเมฆ
เมาอะไรMrHotsia
โอเคครับ
เอางั้นเลยเหรอ
คนที่หาว่าผมเมา
ผมไม่เมาผมเนี่ย